แกล้งพี่ออนเอาจริงมันมีเส้นตรงกลางขั้นนะ
รักรักถ้าเขาไม่รักเขาไม่ตักให้เยอะหรอก
โอ้จริงเหรอ
ใช่ไหม
จริงเหรอ
เออเขารักเขารัก
มันแกล้งพี่ออน
แอร์โทษแอร์ไอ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 
ฮะ ทำอะไรอ่ะ
กินอีกแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่ กินได้กินดี
ใช่ค่ะอร่อย มาก
กินได้กินดี
กินได้กินดีแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ
ดูสิ
่บ
ๆแซ่บหลาย
ดูสิ กินชามเบลเลอร์เลย พี่ก็กินไปแล้วชามเบลเลอร์เลย
ใช่หนูชอบมาก
ต้องราดน้ำเยอะ
โอ้
ๆราดน้ำเยอะๆให้น้องออยกินเส้นใหญ่เหรอ
เปล่าครับเส้นหมี่ครับ
เออพี่ก็ชอบกินเส้นหมี่
พี่ดำไม่กินหรอ
ๆพี่ดำไม่กินเหรอ พี่ดำกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนแล้วค่อยมาล้างจานเถอะ
ก็หนูรอพี่ออนก็เสร็จพอดีอะพี่ออน
โอเค
ใส่นั่นเข้าไปอีก
น้ำ
เอาผักกาดแก้วเหรอนั่นนะ
จ้ะ
แล้วทำไมอันนั้นของใคร
ของแอร์ครับ
น้องแอร์ผักกาดหอมน้องแอร์ไม่ชอบผักกาดแก้วเหรอ
จ้ะ
พี่ออยมัน
กินด้วยกันนั่นแหละ
แอร์
ตักแต่ของ
เอ๊ะเป็นตาแซ่บ
แต่แซ่
เมนูแซ่บ
บ พี่ดำมาไหม
บรรยากาศในครัวบนโต๊ะอาหารกินแบบนี้แหละค่ะชีวิตบ้านๆ
พี่ดำไม่กินเหรอ
หรือใครว่า
พี่ดำยังไม่ได้เวลากินพี่ดำกินน้ำยาอยู่
อ๋อ พี่ดำกินออเดิร์ฟ
พี่ดำพี่ดำพี่ดำไอ้นั่น
พี่ดำกินออเดิร์ฟก่อนไงแล้วเดี๋ยวก็ตามมาด้วย
อะไร เออ
แมนคอร์
ถูกต้อง
ถูกต่อ
โอ้แกฉันลืม
แกงอ่อมก็มีนะ
พี่ออน
แกฉันลืมเลยอ่ะ
กำลังมาตักครับเนี่ย
กิน กินทุกอย่าง
พี่ออนบอกว่าไอ้ที่ของอ่ะดีนะเมื่อคืนฝนไม่ตก
ใช่เมื่อเช้าพี่ไปรดต้นไม้อะยังมืดอยู่เลยตายแล้วไอ้กล่องพัสดุวางอยู่ข้างนอกแล้วถ้าฝนตกมันก็เปียกหมดน่ะ
เออ
ใครเอาไปวางนะ
ไม่ฉันไม่ได้วาง
ตากแดดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ฉันถีบไปวาง
ใครเอาไปวางนะ
ฉันไม่ได้ไปวางฉันถีบไปวางบอกแล้วฉันถีบไป
ทุเรศจริงๆดูดู ดู
ชามใหญ่มีก็ไม่เอาชามเล็กแล้วเวลาตักร้อนๆก็ถือลำบากแล้วเนาะ
จ้า
ไป
กินเลยจ้ะกินเลยจ้ะ
กินเลย
เฮ้ยกินเลยกินยังวะ
โทษนะ โทษนะ ให้คนเลยให้หมูจริงเนี่ย
เออหนูก็ว่ามันเยอะไปป่ะ
กินไปเถอะมันมีแต่ผักเหมือน
มันเยอะ
เยอะ
พี่ออย
อะ
ไปป่ะวะ
ว่านั่นแหละ
เยอะไปป่ะวะ
ไม่เยอะหรอกกลัวแมวหมดอะ
โทรศัพท์โดนพัดลมแล้วมันตึ๊ดตึ๊ด
ใช่มันเป็น อันนี้ต้องใส่พริกด้วยนะใส่พริกด้วยใส่พริกด้วยใส่พริกด้วย
พี่ออยมีไอ้นี่ด้วยเหรอ
แล้วกลางวันกินอะไรอ่ะ
ฮะ จ๋า
กลางวันกินอะไรอ่ะ
กลางวันไม่ได้กินเลยอ่ะ
กลางวันยังไม่ได้กินเลยครับ
ชอบหรือไม่ชอบก็ดูเอาเองค่ะว่าชามก๋วยเตี๋ยวอะ
ใช่ค่ะ
ปกติจะกินข้าวชามนิดเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวผงกะหรี่แล้วดูชามก็รู้
เต็มที่ค่ะ
ว่าอร่อย
ท้องแตกก็ยอมค่ะ
อืม อืม
เป็นไง
กินก๋วยเตี๋ยวผงกะหรี่ไม่มีใครจับชามเล็ก
พี่ออยไหนแกบอกแกไม่มีเส้นให้ฉันไง
อืม
นิดเดียวเองน้องแอร์กินไปเถอะ
หนูมาลงได้ไงอ่ะ
ถ้าเกิดเอาเส้นเนี่ยรบกวนลดผักนิดนึง
เออว่ะ
ไม่ใช่เส้นกับผักผสมกันแข่งกันเนาะ
อืม
กินไหมพี่ยังชามใหญ่กว่านี้อีก
อืม
พี่กินหมดแต่พี่ไม่กินดึกอย่างนี้
เอาไหม
อืม
เอาไหม
เอามาให้นาง
ต่อเย็นต่อเย็น
<laughs>
ไข่ต้มไปใส่หันไข่เค็มไปใส่ที่เหลือสี่ใบ
ไหนครับ
เอากินดิ
บอกจะกินกับหยัง
ไข่เค็มพี่ดำกินเหรอ
มันก็กินเมื่อกี้ไปไง
ข้าวต้มเหรอ
ข้าวมัน
เค็มแห้งบ่
ก็ไม่แห้งเลยล่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิกิน
อืมถ้าใส่พริกก็แบบ
ของพี่คุณสีแม่นบ่
เออ
แม่เขาเอาไปไหนครับ
คือบ่เก็บใครให้มาเนี่ย
อืม แม่เอามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้
หรอ
เขาให้มาเป็นกล่องอ่ะกล่องหนึ่งมีกี่
อ๋อกล่องที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เออกล่องหนึ่งมีกี่ใบไม่รู้
หกไหมพี่ออน
เอ้า
เหรอ
แสดงว่ากินไปสองใบเหลือสี่ใบ
อืมใช่ไหมพี่ดำ
เออมี
มีหก
หกใบ
มีหกใบ
กินต้องมี10นะ
เหรอ
อืม
ไม่ถึงหรอก
เอ้ย
แต่กล่องมันเล็กนิดเดียวเองนะ
กล่องหนึ่งมันก็มีกล่องเล็กอย่างนี้ประมาณนี้แหละหกใบ ผักวันนี้สวยสวยกรอบดี
อืม
กินเก่งนะเต็มกระทะเหลืออยู่นิดเดียวปกตินี่นะ วันนี้พ่อไม่กินใช่ปะ
ไม่กินครับ
พ่อเพิ่งกินข้าว
อะไรน้ำปลาพริกขี้หนูมากินกับอะไรอะ
เอาพริก ใส่พริกครับ
พริกขี้หนูพันธุ์นี้เผ็ดเผ็ดนะ
เผ็ดเนาะ
เม็ดอ้วนๆน่ะ
อืม
ไม่ใช่เม็ดเล็กนะอันนี้พริกขี้หนูเม็ดอ้วนน่ะ
อืม
มันเล็กแต่มันอ้วนน่ะ ปลายแหลมๆอ่ะแต่เผ็ด
มันมันป้อม
อืม
เออมันป้อมอ่ะ
มันสั้นเหมือนพี่หอย
ใช่ อ้วนๆอะ แต่เผ็ดน่าดูแล้วโหกินแล้วร้อนท้องแต่
อืม
อืม
อร่อยอ่ะ ขาดไม่ได้อ่ะ เช้าพี่ก็กินข้าวผัด
ยาตัวอย่าง
หืม
ยาตัวอย่าง
น้องครับ
ยาเป็นไข้หายแล้ว
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ยัง
ฮะ
ยังไม่หายดีพี่ออน
เหรอเขาไอไอหรือเปล่า
ออยมั่ว ขาขาย่าดีขึ้นแล้ว
ขาย่าเป็นอะไร
ยังถามว่าเป็นไข้
ขาย่าเป็นอะไร
บวม
ไม่
ขาบวม
อืม
ถ้ารู้ว่าป่วยไม่ป่วยอ่ะ วัดจากไอ้นี่ไงเท้าร้อนแต่ในเท้าย่าเย็นไอ้ออยก็พูดทุกวันเลย ย่ายังไม่หายย่าตัวร้อน ย่าตัวร้อนหรือแกมือเย็น
ไม่หรอกอากาศมันหนาว
ไม่หนูว่าย่าเขาห่มผ้าเยอะไง
นั่นแหละอากาศมันหนาวแล้วตัวร้อนเหมือนเราเนี่ยเรายังตัวร้อนเลยมันหนาวแล้วตัวเรานี่เหมือนกับตัวอุ่นอ่ะ
แต่ย่าเขาอะเท้าอุณหภูมิปกตินะพี่ออนเพียงแต่ว่าตรงแขนอะมันห่มผ้าไง
เออ
แต่อันเนี้ยมือเย็นไง
แต่เขาไม่เสียง เขาไอแล้วไม่เสียงห่อ
อืมแต่ใช่เออแต่ย่าเขาไอ
เออก็มีแต่ไอเขาก็คงมีไข้นั่นแหละ
อืม
ไม่หนูว่าถ้าเกิดไอบ่อยๆอะเออจริง
อากาศมันเปลี่ยนด้วยอากาศเย็น
หนูว่าถ้าเกิดไอบ่อยๆอะอาจ
อืมอืม
จะมีสิทธิ์แบบเป็นไข้เพราะว่า เวลาย่าไอไอเยอะอะ
อืม
อืม
เขาไม่ได้ค่อยกินน้ำเหมือนเราเนี่ย
อืม
เวลาเขาไออ่ะ
อืม
อย่างเราไอเรากินน้ำบ่อยใช่ป่ะ
อืม
อย่างย่าไอเขาคือเขาไม่ได้กินน้ำบ่อยอ่ะ แล้วกลางคืนก็เปิดแอร์ แล้ว อยู่ในห้องแอร์ตลอด 24 ชั่วโมงอ่ะ
เอา เอาจริงนะ เปิดแอร์แบบ อย่าเปิด เปิดละ เปิดแล้วร้อนนะพี่ออนใช่ปะ
เปิดมันร้อนไง
จริงพี่ดำ
เขาเปิดเท่าไหร่
แล้ว ไม่แล้วคิดดู
เอาไงหรือเปล่า
คิดไม่คิดดูนะ
พี่เคยแล้ว2 วันนี้มันเย็นมากพี่ก็เลยกะเมื่อคืนพี่ยังถามพี่ดำพี่ดำนอนไม่เปิดแอร์ได้ไหม
อืม
พี่ก็ลองไม่เปิดดูแต่พี่นอนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ร้อน
พี่มันยังไงมัน
มันเหมือนแบบ
ร้อน
มันร้อนอืม
เออมันร้อนมันไม่ร้อนไหมมันร้อนแบบเราหายใจไม่ออกอะน้องแอร์
อืม
อืม
ร้อนแบบหายใจไม่ออกนะมันอากาศมันหนาวก็จริงแต่ทีนี้พอ
มันอาวะ
เออเวลานอนอ่ะอย่างเรากลางวันนี้เราอยู่ได้แต่เวลานอนนะถ้าเราไม่เปิดแอร์นี่มันนอนไม่ได้อะ เหมือนมันเคยชินอ่ะ
อืม
ตอนแรกพี่ว่าจะไม่เปิด แต่พี่ได้ยินเสียงแอร์ห้องไอ้โกปิ หนาวอย่างนี้ไอ้โกปิก็ยังเปิดนะพ่อ
อืม
พี่ป๊อกก็เปิดแอร์ให้ไอ้โกปิพี่ก็เลยเปิดเลยเอ้าก็เปิดได้มันหนาวอย่างก็เปิดเพราะสงสาร
ไม่ แม่เขาบอกว่าอะไรปะแม่เขาบอกว่า โอปิกอ่ะ
เออ
มันขึ้นมาข้างบน มันมาเหยียบหัวแม่แล้วมันก็ไปเหยียบหัวพ่อ
เออ เออ
แล้วมันก็ลงไปข้างล่าง ประมาณว่าให้ลงไปเปิดแอร์ให้หน่อย
<laughs> เออ
แล้วพอสองคนไม่ถือไม่อือมันขึ้นมาอีกเหยียบหัวเพราะว่าแม่กับพ่อเขาไม่ได้นอนเปิดแอร์ไงเขาจะเปิดประตูใช่ปะ
เออ
ขึ้นมาอีก ขึ้นมาเหยียบหัวซ้ำ คือแม่เขาเปิดประตูโกปิกไว้ไงให้มันแบบเดินแบบเพราะว่าเห็นว่าอากาศมันเย็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
แต่มันคงร้อนอ่ะเพราะว่าแม่เขาไม่เปิดปะพอแม่เขาไม่เออเขาไม่เปิดหน้าต่างห้องนี้ไง
เออ ไม่พอไม่เปิดหน้าต่างข้างล่าง มันหายใจไม่ได้กลางวันนี้พี่จะแย้มไว้
ใช่ไง ไม่แม่เขาบอกว่าเขาไม่เปิดเพราะว่าไอ้โกปิกมันเกี่ยวออกไง
อืม
ไม่ต้องเปิดไอ้นั่นเปิดฝั่งที่มันไม่เกี่ยว
ใช่ป่ะ ฝั่งไม่เกี่ยวไงเหรอ
สมมุติว่ามันอยู่บานนี้ใช่ไหม เราก็อย่าเปิดบานที่มันเกี่ยวออกไปเราเปิดนี่อย่างกลางวันนี้พี่จะเปิดบานนี้
มันมีด้วยเหรอบานที่เกี่ยว
มันมีที่ยืน
อ๋อเหรอ
มันตรงที่มันยืนอ่ะมันยืนเกี่ยวได้
อืม
อ๋อไอ้กล่อง
เอ
อืม
นี่ใช่ไหม
อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครเอากล่องออกไม่รู้
อ่า
มีกล่องออกมันเกี่ยวไม่ได้เมื่อกลางวัน
อ๋
อืมอืม
พี่ก็เปิดเพราะพี่เข้าไปในบ้านแล้วพี่อึดอัดพี่หายใจไม่ออก
ออ๋อกล่องที่เราไปใส่ของคริสต์มาสป่ะ เออนั่นแหละมันก็กระโดดไปขึ้นไปตามรอบสอง
นั่นแหละ
จนแม่ต้องลงมาเปิดแอร์
เออ เออ
มันถึงหยุด
อืม
เออ
แม่บอก
มีอยู่วันหนึ่งที่มันเตะตะกร้าผ้า
อืม
<laughs> ไม่มีใครเปิดประตูให้
อืม
ใครบอกว่าแมวไม่รู้เรื่อง
อืม
รู้เรื่องเหมือนน้ำหวานน่ะน้ำหวานก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้นะ
เราจะพาไปหาหมอ
โห
ปีหน้า
โหยรู้
หงอยใช่เวลาพาไปหาหมอ
แล้วมันนอนนะมันนอนอยู่บนเตียงพี่เปิดประตูเข้าไปทีไรกระโดดลงมุดใต้เตียง
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาแล้วลูกไม่ได้จับไปไหนขึ้นมานอนต่อพอพี่ปิดประตูปุ๊บมันก็กระโดดขึ้นเตียงนอนต่อ
รู้รู้ ผวาไง ผวาไง
เปิดเข้าไปอีกกระโดดลงอีกมันกลัวเราจับไปฉีดยา ไอ้โกปีนี่ก็สงสารมันไม่ได้ออกข้างนอก
อืม
อืม
ถ้ามีหลายคนนะน่าเอาออก แต่ถ้าอยู่คนเดียวไม่กล้าเอาออก เพราะว่า ถ้ามันโดนกัดเนี่ยมันจะไล่ไม่ได้
ออก ตรงวัน ไอ้ขาวนอนต้นไม้มันกระโดดมามันออกมาทุกวันไอ้ขาว
มันนอนต้นไม้ใส่
นี่ละโอ้ง่วงกับบ้างยังออกเลยกว่า
ต้นมะม่วงมองซักผ้านี่นะ
อืม
ไอ้ขาวนะ
เออ
น่ากลัว
เออ
โอ้มันสิไปสุ่มน้ำหวานนะสิ
อืม เออผู้อยู่ลงมา
ระวังอ่ะ
บอยไปเลี้ยงขายเลย
โอ้จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ คุยยาวละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ10 นาทีละกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบายครับ
กด Subscribe วันนี้กินอาหาร
บ๊ายบายครับ
บรรยากาศบนโต๊ะก็สิแบบนี้แหละค่ะ เจียวจ้าวเจียวจ้าวสวัสดีค่ะ